เอาเราขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผม Star Zea Channal และอยู่กับเกม Pokemon Elite Redux เป็น part ที่ 2 นั่นเองนะ ซึ่ง part นี้เราก็จะไปต่อกันในโซนของฝั่งขวานะ คาดว่า part นี้น่าจะไปถึงยิมหินอยู่หรอกก็เดี๋ยว ทีมเราก็มีประมาณนี้เนาะซึ่ง part ที่แล้วผมก็ตัดต่อเลยผมใส่ layout ผมเรียกว่า layout นะ ผมไม่รู้คนอื่นเรียกว่าอะไรไง ผมใส่เรียกว่า layout ที่มันจะบอกเข็มกัดพวกเข็มกัดพวกโปเกมอนอะไรเงี้ยผมใส่ไป ซึ่งผมลืมใส่หรือเปล่าผมลืมใส่ของ ผมตอนแรกผมใส่อยู่ และทีนี้ผมเผลอกดเอาออก แล้วผมก็เผลอกดออกแบบไม่รู้ตัวด้วยก็คือผมเผลอเอา ช่องแรกความจริงมันจะเป็น มาสเคเนียร่างแรกก่อนค่อยเป็นเนโรเต้ไม่ร่างแรกมันชื่อเนโรเต้ร่างสองจำอะไรแมทจำชื่อไม่ได้ ซึ่งผมก็ขอโทษอย่าง <laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่ผมลืมใส่คือผมรีบไงแล้วก็ ไอ้ระบบ โปเกเนฟเนี่ยผมไปดูจากที่ตัวเองเล่นมานิดนึงมันมีปุ่ม start กับ get all ปุ่ม select ค้นหาปุ่ม A get แบบ ไม่ต้องทำอะไรแบบเอามาเลยอะไรเงี้ยแบบนี่เนี่ยเห็นไหมอ่านตรงด้านล่างมันจะมีปุ่ม R นะครับ select ค้นหาปุ่ม A get ปุ่ม start get all ส่วนปุ่ม select คืออะไร get new คืออะไรอะไรคือปุ่ม select get new วะ ฮะ อะไรวะเนี่ยสุ่มมาให้เหรอ แต่ <laughs> ผมว่าผมจะเอาเนี่ย มาตัวหนึ่ง Rouse นะครับโอ้โหไม่ต้องฟาร์มเองด้วย Ability Synchronize แล้วก็ อันนี้ Teleport อันนี้ Trade Synchronize แล้วกัน แล้วก็ขอปรับนิสัยกันแป๊บหนึ่งแล้วกันเพราะว่าผมมาจับตั้งแต่ภาคที่แล้วแหละตัวนี้เนาะแต่ว่าลืมใช่ โอเคตัดไปตอนเรียน move อะไร evo อะไรเสร็จเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าเกมนี้น่าจะเน้นพาผจญภัยแล้วก็เน้น battle มากกว่าเนาะ ว่ะตัวนี้มันตัวผู้นี่หว่า งั้น ตัวผู้ใช่ปะเนี่ยงั้นเดี๋ยว อีโวให้มันเป็นสายนั้นไหมสาย ต่อสู้แล้วก็เนี่ย อีโว30มิล ก็เป็น มันชื่ออะไรว่าลืมชื่อมัน มันชื่อว่าอะไรว่าชื่อมันอะ น่าจะชื่อว่า กาเลตปะกาเลตเจ้าชายอ่ะ ตัวหนึ่งที่มันเป็น เซอร์ไนท์แต่ว่าเป็นตัวประเภทผู้ ตัวนั้นก็เก่งเก่งอยู่แต่อย่างตัวนี้ตัวผู้ชายด้วยผมไม่ได้สาวรุ่น ใช่หลักๆคือผมไม่ได้สาวรุ่นนั่นแหละโอเคไป จะได้ไม่เสียเวลาจะว่าไปแค่เทรนเนอร์คนแรกมันก็หลายตัวแล้วไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้กี่ตัวตัวเดียวใช่ปะเมื่อกี้ไม่ได้ดู โอเค โห แล้วอะไรมันจะกัดแรงขนาดนั้นเมื่อกี้ โอ้โหดูดิอย่างเยอะเลย คงรู้นะว่าต้องทำอะไรตีไปเรื่อยอ่ะ นึกออกแล้วจับมังกรสักตัวแล้วก็ให้มันใช้ไอ้ท่ามันเรียกว่าอะไรวะ Dragon Rage ปะมันจะโจมตี40ตลอด แต่ว่าว่ะแต่ว่าเลือดมันก็น่าจะเกิน40แล้วนะดูจากทรงแล้วเนี่ย แล้วก็เกมนี้ไม่ต้องฮิวเนาะเดี๋ยวมันฮิวให้เอง เขาย้ายเทรนเนอร์ไปเนี่ยจำได้ว่าตอนแรกไอ้คนนี้มันอยู่ตรงนึงไม่ใช่วะเขาน่าย้ายเทรนเนอร์นะ แล้วก็ไอ้ครับไอ้ตัวนี้นะครับไม่ใช่มังกรดินนะครับมันคือโปเกมอนธาตุแมลงแล้วก็บิน แมลงมังกรแล้วก็ดินที่มี ability Levitate อารมณ์รวมแล้วมันมีประมาณ4ธาตุนะแต่ว่า Levitate มันไม่ได้บวกธาตุดินไง Levitate มันแค่ไม่โดนดินเฉยๆใช่ แต่ผมก็จะนับเป็น4ธาตุเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลดเสียงลงหน่อยกันเดี๋ยวเสียงมันดังเกินผมยังไม่รู้เลยตอนนี้เสียงมันดังเกินไปหรือเปล่า ซึ่ง ไฟก้อนในโปเกมโอก็ต้องบอกกันนะว่าครับ <laughs> ว่ารอครับรอเดือนหน้าประมาณ ถ้าจบคอนจบซีรีส์นี้น่าจะได้เล่นพอดีแหละมั้งใช่ ฮะเดี๋ยวนะทำไมเมื่อกี้ Protect buff speed ตัวเองมันยื้อ ซึ่งคอนเทนต์โปเกมโอก็น่าจะได้เจอเดือนหน้านะ เดือนหน้าช่วงแบบอันนี้เพิ่งจบใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับหรือเข้ามาดูนานแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะคือเพิ่งนึกออกไม่ได้บอกมาหลาย part แล้วเอ้าแล้วเจออะไรเนี่ย เฮ้ย เอปอมนะครับเป็นตัวระดับ ขี้โกงต้องใช้คำว่าขี้โกงเลยนะทำไมถึงบอกว่าขี้โกงอ่ะ มันมี ability อะไรสักอย่างนี่แหละที่ทำให้มันตีติด5รอบ 100% พวกท่าที่มันตี1ถึง1ถึง5เอ้ยไม่ใช่ดิ2ถึง5รอบมันจะตีติด5รอบ 100% มันโกงใช่ผมเคยเอามาเล่นนะมันโกงโกงมาก เอาอะไรบอลจับไปอ่ะ ไม่สวยอ่ะเอาจริงนะบลีดบอลสวยสุดแล้วบีสบอลนะครับต้องเรียกว่าบีสบอล เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงมันอยู่ไหนเมื่อกี้ ไอตัวนี้ต้องเล่นกายภาพไปด้วยเฮ้ยมันอีโวแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ level up กำลังงงวัดอีโวได้ไง level up ตอนมี double hit อันนี้ super luck นะครับโอกาสติดที่สูง อันนี้ถ้า normal แรงขึ้น 10% แล้วก็อะไรเนี่ย Double or Stat Change ฮะอะไรคือ Double or Stat Change เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงมันคืออะไรของมัน ผมจำได้ว่ามันมีอบีหนึ่งอบีหนึ่งที่มันเป็นอบีเดียวกับจูไค hidden อบีของจูไคเป็นอบีอะไรเนี่ยที่หลังจากมันใช้เทมปุ๊บมันจะบวก speed ขึ้น2เท่า มันใช่นี่เปล่าวะ All stat change ไม่รู้เอานี้แล้วกัน คือถ้าน้ำมันแรงขึ้นเนี่ย ซึ่งถ้าถามว่าอาบีไหนทำให้มันตีติด 5 รอบ 100%นะครับ ก็คือ skill link นั่นแหละ multi hit move it เฮ้ย ไม่ต้องมา multi hit move hit five time แปลว่าถ้าพวกนี้ถ้าที่มันตี 2-5 ครั้งเนี่ยจะตี 5 ครั้ง 100%เนาะเดี๋ยวขอปรับ stat แป๊บหนึ่งนะให้เป็นสายเร็วแหละ เออ โอเค เอาเป็นว่าตัดเทรนเนอร์พวกนี้ทิ้งเลยกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากเกินไป แล้วก็มีอะไรจะบอก อย่าอวยมากเกินไปครับ เดี๋ยวอวยแล้วมันตายง่ายเชื่อผม <laughs> อวยทีไรตายตลอด โอเค แล้วก็ตรงนี้มีโทโทไดมาด้วยนะ ให้เก็บฟรีเฉยโทโทไดเฮ้ยเดี๋ยวนะ What ตอนแรกเป็นโทโทไดไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นชาแมนเดอร์วะเนี่ย เออเยี่ยม ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกผมมาเก็บมันเป็นโทโทไดเลยย้อน save กลับมาใหม่ แล้วคราวนี้ได้ชาแมนเดอร์เฉยเลย เออดักโกเลตเกมนี้มันโดน nerf นะ ผมเมื่อกี้ผมไปเลื่อนผ่านดูมันมา เนี่ยดักโกเลตไม่ใช่ทำ damage 40มันก็แค่โจมตี fairy ได้ แค่นั้นแล้วก็ damage 80แทน เออ คือ Dragon Pulse ยังแรงกว่าอีกอะโอ้โหก่อนนี้ผมพูดแป๊บหนึ่งใช่ไหมว่า อ้าวเจอมอนป่าไม่ใช่ไหมคือผมก็ไม่จะพูดว่า อ้าวแบตละ10อะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหกำลังจะพูดว่า ผมเคยพูดใช่ไหมว่า อย่าอวยเกินไป ตัวที่อวยอ่ะจะเล่นไม่เก่งแต่ประเด็นคือลิงผมอวยไว้ใช่ปะก่อนผมตัดทิ้งเมื่อกี้ก่อนผมตัดออกเมื่อกี้ ผมอวยลิงไว้ แล้วเป็นไง ลิงมันยังเก่งไม่เริ่มเลยวะ แต่ไม่ได้เอามาให้ดูนะเออเดี๋ยวเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมดู ตอนที่สุ่มเทรนเนอร์ดีกว่านะเออ โอเค เดี๋ยวไอ้นี่สอนเราจับมอน ซึ่งมันไม่สอนหรอกถ้าจะเล่นเกมนี้ได้ไม่ต้องสอนจับมอนแล้ว บอกเลย โอเค แล้วมีจักรยานเนาะจักรยานเดี๋ยวนะได้ยังวะเดี๋ยวดูแป๊บนึงไม่แน่ใจว่าได้จักรยานมายัง ยังไม่มีจักรยาน นี่เห็นไหม Escape Rope ผมเคยพูดว่ามันเป็นไอเทมไร้ประโยชน์ แล้วตอนนี้มันกลายเป็นไอเทม key item ซึ่งมันก็ยังไร้ประโยชน์เหมือนเดิม ใช่ <laughs> เออ คือแบบแต่ก่อนเป็นไอเทมขายชิ้นเดียวเว้ย แล้วคือเหมือนจะมีประโยชน์นะ แต่ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะเขาเลยไม่ใช้กัน เขาเลยเปลี่ยนให้เป็นไอเทมประเภทนี้ พูดง่ายๆคือประเภท key item แหละเออ ตรงนี้ไปได้ไหม ตรงด้านบนตรงนี้ไปไม่ได้แฮะ มีทาง นูนขึ้นมา ใช่ มันสูงขึ้นมาต่างระดับ แค่นี้แหละก็ปีนไม่ได้แล้วโปเกมอน นี่ ตัว แล้วก็จะกดดูตัวด้านล่างไงวะ อ๋อ นี่ไง ตัวนี้ อีโวไงวะเนี่ย คือมันไม่มี trait ไง เดี๋ยวนะ วูลู ผมจำได้ว่าแต่ก่อนไม่มีวูลูนะ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีตัวไหนอยากจับนะเนี่ย เออ ธรรมดาหมดเลยที่เหลือเนี่ย ก็ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเสียงเพลงกับเลยเนี่ย เสียงเพลงเกมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าผมเปิดดังไปหรือเปล่า คือมันสามารถกดตั้งค่าได้นะเว้ยเนี่ย หาแป๊บนึงนะ setting นี่ไงตั้งค่าเสียง ตั้งค่าคำร้องเสียง นี่มันมี เอาเมื่อกี้ มันมี เนี่ย มันมีแบบนี้เลย ก็คือ 25 75 แล้วก็100 ผมปรับ 25 ตอนแรกมันได้ 25 มั้ง ผมไม่แน่ใจ ตัดออกดีไหมเมื่อกี้ เพราะว่าผมลืมไงว่าผมอัดใน layout อันนี้คือผมต้องไปตัดต่อ layout เข้าทีหลังไง ผมลืม ช่างมันแล้วกัน <laughs> แล้วแต่ว่าผมจะตัดต่อออกหรือเปล่า เนี่ยดูนะลิง เอปอม Fake Out 25 มูดดี้ buff special attack ตัว attack อ่ะย้อนเวลา Bite the Dust ขอ buff ดีๆดิ buff แบบ buff บวก attack อะไรเงี้ย ได้เปล่า บวก speed ลบ special attack เนี่ยแบบนี้คือดีแล้ว คือมัน buff ได้ตั้งแต่ไอแล้วก็ผมติดไอ item บวกโอกาสคีให้มันด้วย คือมัน buff ได้แทบทุกอย่าง ยกเว้นโอกาสคีมัน buff อัตราการหลบหลีกความแม่นยำ buff special attack แล้วก็ special defense special defense defense เนี่ยผมเมื่อกี้ผมพูด special defense ซ้ำสองรอบใช่ไหมโคตร <laughs> อะไรของผมเนี่ย เพื่อคือ buff ได้ทุกอย่างแหละ buff ได้หลายอย่างมาก แล้วก็ท่านี้โคตรโกง คือโอกาสคีท่านี้มันเยอะอยู่แล้ว แล้วผมติดอาบิโอกาสคีเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็ไม่พอ ผมติด item บวกโอกาสคีเพิ่มเข้าอีก ถ้ามันบวกอย่างละ 30% ตอนนี้แล้วก็ โอกาสคี 90% 90 หรือว่า 60 วะ น่าอยู่ประมาณ 90 60 กว่าเนี่ยดูดิคี 100% ไปเลยไป 100% ไปเลย แบบนี้เรียก 100% ไปเลย ดูดิมันขี้อย่างเดียวเลย ลด special attack ซึ่งเราสามารถดูว่ามันลด stat ด้านไหนได้ แล้วก็บวก stat ด้านไหนได้เลยนะ โดยการเลื่อนไปที่คำว่า info นี่ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป นี่เอปอมเรา มัน buff defense 1ระดับ special defense 2ระดับ speed 4ระดับ แล้วก็ลด special attack 3ระดับ ช่างมันเลยครับเราตีกายภาพ เฮ้ย มันมี buff โอกาสคีด้วยที่มันเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม ตรงด้านล่างมันมี accuracy ที่แปลว่าความแม่นยำ แล้วก็ EVA ใช้คำย่อดีกว่าง่ายกว่า ACC ที่แปลว่าความแม่นยำ EVA ที่แปลว่าอัตราการหลบหลีก แล้วก็ CRT ที่ดูก็รู้ว่าจะแปลว่า critical ใช่ เนี่ยผมติด Scope Lens ให้มันทำให้อัตราคีของมันโคตรสูง แล้วดูพลังโจมตี ไม่ดีดู speed 186อ่ะ โอ้โห โคตรเยอะ แล้วดู special attack เหลือแค่9โคตร โคตร โคตรน้อยอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายไงดี มันน้อยจัดอ่ะ เฮ้ย ไอ้หนาจังวะ โห โดนตีตั้ง5ทีถึงจะตาย ปกติตัวอื่นโดนตี3ที ก็แบบหายเลยนะ แล้วก็นะ ผมอยากเล่นเกมนี้มากเลย ก็คือ ดิจิมอนโนวาเรดคือแต่ก่อนผมเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดิจิมอนเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เช่นกัน ใช่ ถ้าถามว่าดิจิมอนโนวาเรดมันสนุกไง คือผมชอบที่เวลาได้ไปเล่นเกมใหม่ๆอ่ะแบบยังไม่เคยเล่นเกมอะไรได้ไปเล่นครั้งแรกอ่ะมันสนุกเว้ย เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งก็ว่าได้ แต่ว่ามันก็ท้าทายเกินนะบางที แล้วไปลบ attack ทำไมวะมันชอบ attack อ่ะ ดูดิ ไม่ช่างมันเถอะ อ่ะ ฟูลี่สไวเนี่ยมันจะเบาเพราะลบ attack นี่แหละ โอ้โห ซึ่งมาถามว่าดิจิมอนโนวาเรสมันต่างจากโปเกมอนธรรมดาไง มันเปลี่ยนจากแค่ดิจิมอนเอ้ยโปเกมอนเป็นดิจิมอน แล้วก็เพิ่ม mechanic ต่างๆเข้ามา ซึ่งไอ้ starter แต่ละตัว ถ้าจะอีโวร่างสุดท้ายนะ ร่างสุดท้ายมันต้องใช้เลเวลตั้ง60เลเวล ฟาร์มยังไงวะให้มันไปถึง โอ้โห เห็นแล้วท้อเลยอะ โอ้ย Big Break หายเลย ผมว่าดิจิมอนโนวาเรสเนี่ย ผมชอบตรงที่มัน อีโวได้หลากหลายดีเลยนะ ไม่เหมือนโปเกมอนอะโปเกมอนอีโวได้หลากหลายก็มีแค่ตัว2ตัว หลากหลายแบบหลากหลายจริงๆนะ คือแบบได้เป็น10ร่างที่ผมหมายถึง แบบได้มากกว่า6ร่างอะ มันก็จะได้มากกว่า5ร่างแล้วกัน เพราะว่า6ร่างมันน่าจะเวอร์เกินไป ไม่น่ามีหรอก ได้มากกว่า4ถึง5ร่างอะ แบบ ไม่ดีมันต้องบอกว่ามีการพัฒนาแบบแยกสาย เพราะโปเกมอนเนี่ยมันไม่ค่อยมีการพัฒนาแบบแยกสายเท่าไหร่นะ คือก็จะมีแค่พวกอีวีแล้วก็ตัวบางตัวที่มันมีน้อยจริงๆอ่ะ ใช่ แต่ว่าดิจิมอนนี่คือมันแยกสายได้ทุกตัว แบบอากูมอนเนี่ย อีโวได้2สายก็คือสายไฟมืดแล้วก็สายไฟเหล็กนะ คือมันเท่ มันเป็นโครงกระดูกแล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็น มันต้องเรียกว่าอะไรวะ วอร์เกมอนอ่ะ วอร์เกมอนเนี่ยเป็นไฟเหล็ก อีกตัวหนึ่ง สเกลวอร์เกมอนปะที่แปลว่ากระดูก วอร์เกมอนร่างกระดูกเป็นธาตุมืดไฟก็เท่ ใช่ เท่ล้วนๆเลย ผมว่าอีกอย่างนะ ดิจิมอนเนี่ยออกแบบดีไซน์บางตัวเท่กว่าโปเกมอนหลายเท่าเลย บางตัวโปเกมอนก็ไม่ค่อยเท่ บางตัวดิจิมอนก็โคตรเท่ บางตัวดิจิมอนก็แบบอะไรก็ไม่รู้อะ คือความจริงเราสู้กับเทรนเนอร์ก็ได้นะเว้ย เพราะเทรนเนอร์เนี่ยมันจะมีBattle Point เอาไปซื้อเป็นไปซื้อเรียกเป็นโปเกมอนได้ ยกตัวอย่างก็อย่างที่เช่น พวกโปเกมอนที่มันเป็นภูมิภาค Elite Redux คือมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นภูมิภาคหรอก มันเขียนไว้ว่าโปเกมอน Elite Redux นั่นแหละ มันเป็นร่างของ Elite Redux โดยเฉพาะแหละ ใช่ ลองไปดู ในโปเกมอนโปเกมาร์ทนี่แหละ เปลี่ยนโปเกมาร์ทเป็นที่ขายโปเกมอนแทน แล้วทำไมมอนต้นเกมมันชอบติดแต่ไอ้เบอร์ดี้จุ้ยกันจังเลยวะ ติดเบอร์ดี้จุ้ยแทบทุกตัวบอกเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบๆไปถึงยิมพืชเนาะ จะได้ไปถึงทันเวลา เอาเจออีกแล้ว ตัวนี้คาบิกอนวะ จับไปหน่อยกันเผื่อได้ใช้ มันถึกหนาดี ถึงแม้ว่าจะมีร่างเดียวเถอะ เอ๊ะ มันมีร่างกีกันตาแม็กเนาะ มันมีไหมวะ ภาคนี้มันมีให้แปลงร่างกีกันตาแม็กไหม จำไม่ได้ไม่ได้นานแล้ว Elite Redux เนี่ย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป ผมไปติด ดิจิมอนอันนั้นน่ะ ดิจิมอนโนวาเรสติดแบบติดจริงๆอ่ะ แบบไม่เล่นเกมอื่นเลยอะ นั่งฟาร์มเวลให้ตัวแบบ30กว่าเวลอ่ะเพื่อที่จะดูร่างอีโวลูชั่นโดยเฉพาะ ใช่ เพราะว่าผมเคยเปิดเบกิดูแล้ว มันไม่บอกร่างอีโวมัน ว่าแล้วก็ในนี้มันมีในหว่า มอนใหม่เนาะ ขอดูอีกสิ พิกชู พิกชู อยากได้ตัวที่เอาไว้สู้กับยิมอ่ะ กบเกรียนไหม เกโกะ ไม่มีตัวไหนน่าสนใจเท่าไหร่เว้ย งั้นก็แล้วทำไมไม่ฉีด Repel วะเนี่ย Repel มีไม่ใช้นี่ งงจัด เดี๋ยวใช้ Repel กันก่อน โอเค ผมต้องรีบแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเทรนเนอร์ข้างทางอะไรเงี้ยผมจะตัดทิ้งเลยกัน เดี๋ยวมันยาวเกินเนาะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยว part นี้เราจะไปหยุดกันตรงหน้ายิมหินเนาะ เดียนะ เมื่อกี้มูดดี้ เอา speed จนเต็มหลอดแล้วเนี่ย โอ้248มันออกแต่ speed อะยัง attack ไม่ออกเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตีไม่ขี้ใช่ป่าวะ กูติด Rocky Helmet รัวๆแทบจะตายอะมาทีนี้ก็มาสู้แก๊งเอาควายใช่ป่ะตรงนี้ มา let's battle ไอ้แล้วก็ดวงสวยดวงสวยสวยติด Poison Touch เฉยเลยดวงโคตรสวยอะเมื่อกี้ โอ้โห เอาเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้แอปมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุก แต่ผมไม่รู้นะว่าในแอปอัดมันจะเห็นไหม ก็ฝากผมในอนาคตตัดตรงนี้ออกหน่อยแล้วกันนะ ซึ่งแล้วก็ถ้าจะให้ผมทำ มันให้มันทำไม XP share เนี่ย ว่าทำไม มันได้มาร์กเลเวล max อยู่แล้วสำหรับเผื่อคนที่ไม่อยากใช้มั้ง คือผมเคยพูดว่าส่วนถ้าจะเป็น layout พวก layout อะไรเงี้ย แบบที่ผมทำอยู่เนี่ย เป็นของ NDS ผมต้องบอกว่าผมทำไม่เป็นนะ ผมทำเป็นแต่แบบนี้แหละแบบ GBA มันง่ายดีเนาะ มันสะดวก ก็ถ้าถามว่าของ NDS มันยากไงเหรอ ของ NDS พวก 3DS ที่มันมี2จอเนี่ยมันเพราะมันยาก ใช่2จอ คือต้องทำ2จอ GBA มีแค่จอเดียว เราต้องทำแค่จอเดียวมันเลยง่าย แต่พวก NDS 3DS มันมี2จอ มันต้องทำ2จอ มันยาก มันยุ่งยากอ่ะ ผมเลยทำอันนี้ ถ้าเป็นพวกอันนั้นผมอาจจะไม่ทำก็ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว เมื่อกี้ติด Effect Spore ไปแล้ว ไม่ต้องซ้ำก็ได้เกม โอเคเอปอมเรา ไม่รู้เป็นไรนะ มุดดี้ไออาบิมุดดี้เนี่ยมันออกแต่ speed อย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่ค่อยออกนะเออ เห็นมันได้แต่ speed อย่างเดียว แบบ speed นี่แบบเต็ม max เลยอ่ะเออ ตรงนี้ผมน่าจะต้องหลบเอาเนี่ยหลบได้หนึ่งเหลืออีกสาม เยี่ยมไปเลย <laughs> แล้วคนนี้หลบไม่ได้ด้วย โอเค เสร็จไปอีกสองเหลืออีกหนึ่ง มันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเทรนเนอร์เนี่ยฮะ ผมบอกเลยนะว่าไออาบีมูดดี้นี่โคตรเร้าใจเลย โคตรแบบ ดวง <laughs> โคตรดวงเลย เอาแล้ว โอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้ เออ แล้วก็ตัวนี้นะมันโคตรหนาเลยบอกเลยผมเคยเล่นอยู่ โคตรหนา แล้วก็เก่งด้วยนะ ผมเคยเล่นอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งในระดับแบบเก่งโกงอ่ะ มันไม่ได้เก่งแบบเก่งโกง มันแค่เก่งกลางๆ ใช่ แล้วเองจะลบ attack ทำไมไอ้นี่ ไม่รู้เป็นไรไอเอปอมเนี่ยมันชอบลบ attack ลบ attack ลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้พูดเร็วเกิน ผมจะพยายามพูดช้าๆแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับมีอีวูนะครับอีวูสามารถอีวูโปเกมอนสุดโกงได้ตัวหนึ่งครับ มันมีนามว่าอะไรรู้ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าชื่อว่าชาวเวิร์ส ใช่มันโกงมากชาวเวิร์ส เปิดฝน แบบ ฝนหรือพายุฝนก็ไม่รู้แบบ โอ้โห ยิ่งกว่าฝนเกนชิไคโอกา มาแทนนี่แล้วกัน เอ๊ะ เล่นไหมเนี่ย เอามาแทนแค่เอ้ยเอามาแทนนี่ต่อก่อนมาแทนแชมเบอร์เดอร์ก่อนแล้วกัน เพราะว่ายิมนี้มันยังทำอะไรไม่ได้นะ ก็ มันธาตุไฟอ่ะ ยิมหินเนี่ย จะไปทำอะไรได้วะ ซึ่งในนี้ก็ยังซื้ออะไรไม่ได้หรอกก็เข้าไป มันอย่างต่ำอ่ะ50 Battle Point ถ้าไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอ เวลให้กับ ตัวที่เหลือที่มันเข้ามาใหม่ก่อนแล้วกันนะ จะได้ให้มันอีโวกัน เอ้าไอพวกอีโวนี่มันอีโว23นี่หว่า งั้นก็ ช่างมาเล่นตัวอื่นแทน งั้นเอาเป็นว่าผมไปเรียนท่าทีหลังก็ได้หรอกสำหรับ part นี้ก็เท่านี้แหละนะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ เดี๋ยวผมค่อยไปเรียนท่าทีหลังเอา เออ สำหรับคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย แต่ตอนนี้ผมก็ขอตัว